ลายนิ้วมือแบบลายโค้ง ลายนิ้วมือของผู้ซื่อสัตย์และจงรักภักดีสูง ลายนิ้วมือแบบลายโค้งที่หัวแม่มือทั้งสองข้าง แสดงถึงสภาวะจิตของบุคคล ผู้มีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีสูง ลายผิวนิ้วมือเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่เป็นทารกอยู่ในครรภ์สัปดาห์ที่ 13-21 และจะไม่เปลี่ยนแปลงอีกเลย ลายผิวนิ้วมือมีความเชื่อมโยงกับสมอง สามารถบ่งบอกถึงพหุปัญญา8ด้านที่มีมาแต่กำเนิดของแต่ละบุคคล ลายผิวนิ้วมือสามารถจำแนกศักยภาพและความสามารถความถนัดของแต่ละบุคคลได้โดยเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย ครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าตัวท่านหรือคนที่ท่านรู้จักมีลายนิ้วมือแบบลายโค้งหรือไม่นะครับ เพราะว่ากลุ่มลายนิ้วมือแบบลายโค้งเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มลายนิ้วมือของผู้ที่มีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีสูง ลายโค้งเป็นยังไงมาศึกษามาเรียนรู้กันนะครับ กลุ่มที่เป็นลายโค้งก็คืออย่างนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นโค้งๆอยู่ตรงนี้นะครับ โค้งโค้งโค้งนะครับ หรือบางอันก็จะเป็นโค้งที่มันทรงสูงนิดหนึ่งนะครับ กลุ่มนิ้วมือ ลายนิ้วมือที่เป็นลายโค้งเนี่ยมีอยู่ 3-4 แบบนะครับ เดี๋ยวผมสรุปย่อๆสั้นๆให้พอเข้าใจนะครับ คนที่มีนิ้วมือแบบลายโค้งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลุ่ม ลายนิ้วมือที่เป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่ากลุ่ม feeling ความรู้สึกหรือ feeling เป็นมิตรภาพ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีอ่อนโยนซื่อสัตย์จงรักภักดีสูง อันนี้คือกลุ่มเขาเรียกว่า feeling ก็คือความรู้สึกนั่นแหละนะครับ คือพวก มีอารมณ์สุนทรียะอะไรพวกนั้นนะครับ ความคิดสร้างสรรค์เรียนรู้ได้เร็ว จดจำรายละเอียดได้ดี ชอบศิลปะ อารมณ์อ่อนไหว มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีสูง แต่อาจจะมีข้อด้อยนิดนึง อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเท่าไหร่ ขี้เกรงใจนะครับ อ่อนโยนนะครับ มาดูลักษณะ ลายที่ปรากฏ ที่เห็นนะครับ กลุ่มลายนิ้วมือลายโค้งเนี่ยจะเป็นกลุ่มลายนิ้วมือที่หายากนะครับ จากการสำรวจนะครับใน 100 คนจะมี คนที่มีลายนิ้วมือ กลุ่มลายโค้งอยู่ประมาณ 3-5 คนเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่พิเศษนะครับ แบบแรกนะครับก็คือแบบลายโค้งSimple Arch นะครับ ก็คือ เป็นลายโค้งที่ค่อนข้างจะ อย่างนี้นะครับ คือจะโค้งโค้งโค้งซ้อนซ้อนซ้อนขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นโค้งก็เรียกว่า โค้งมาตรฐานทั่วไป Simple Arch นะครับ เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวชอบศิลปะ อาจจะมีความเก็บตัวเรียบง่าย ตอบสนองช้า หากได้รับการฝึกฝนการ สั่งสอนที่ดี มีต้นแบบที่ดี หรือมีแรงบันดาลใจที่ดี ได้รับแรงบันดาลใจที่ดี ก็จะเป็นคนที่ทำอะไรได้สำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ มาดูที่2นะครั ลายที่2ก็คือ อันนี้เป็นลายเขาเรียกว่า ลายโค้งทรงสูงหรือ Tented Arch นะครับ กลุ่มลายพวกนี้นะครับเราจะสังเกตว่าตรงกลางๆเนี่ยเขาจะมี เส้นขึ้นมาสูงนะครับ จำนวนลักษณะการโค้งเขาเนี่ยจะเป็นทรงสูงขึ้นมานะครับคือเส้นก็จะโค้งสูงขึ้นนะครับ เป็นคนที่มีความอบอุ่นมีเสน่ห์มีความกระตือรือร้นเรียนรู้ได้เร็ว มีความคิดสร้างสรรค์ในเชิงศิลปะได้ดีนะเป็นคนทันโลกทันสมัยประยุกต์ดัดแปลงเก่งแต่อาจจะมีความใจร้อนอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนกลุ่มลายที่3นะครับเป็นลายเขาเรียกว่าลาย อาร์ตเป็นอีกแบบหนึ่งที่มีลักษณะสองอย่างก็คือเขาเรียกว่าปัดโป้งกับปัดก้อย ปัดโป้งกับปัดก้อยเป็นยังไงคืออย่างนี้นะครับลายปัดโป้งเนี่ยเราจะเห็นว่า เดี๋ยวผมให้ดูลายนี้ประกอบนิดหนึ่งนะครับ ลายปัดโป้งเนี่ยคือ ความโค้งเขาจะปัดไปทางนิ้วก้อยนะครับแต่ถ้าปัด ขออภัยปัดโป้งเนี่ยคือลายนี้เขาจะปัดไปทางนิ้วโป้งนะครับแต่ถ้าคนทั่วไปนะครับเขาจะปัดไปทางนิ้วก้อยส่วนใหญ่ลายก็จะปัดไปทางนิ้วก้อยนะครับเดี๋ยวกลับมาที่ลายโค้งอีกทีหนึ่งนะครับลายโค้งตัวเนี้ย คือถ้าปัดโป้งสมมติว่าที่คุณมองเห็นมันปัดไปทางนิ้วก้อยนะครับมันปัดไปอย่างนี้ แต่ถ้าหากมันปัดโป้งก็คือมันจะกลับกันนะครับมันยังไงปัดโป้งกับปัดก้อยมีอะไรที่เป็นสาระสำคัญไหม คือเขาบอกคนปัดก้อยเนี่ย เป็นนักปฏิบัติอย่างอัจฉริยะ ถ้าปัดไปทางโป้งถ้าปัดไปทางนิ้วโป้งเป็นนักคิดอย่างอัจฉริยะ สรุปนะครับคือกลุ่มมือที่เป็นลายศิลป์เนี่ยหรือลายอาร์ตเนี่ยนะครับจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความเป็นศิลปะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีสูงนะครับทีนี้ ผมให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปก็คือการสื่อสารหรือการปฏิสัมพันธ์กับ กลุ่มคนแบบนี้นะครับเขาบอกว่า คืออย่างนี้นะครับผมสรุปให้อีกนิดหนึ่งในเรื่องของการติดต่อหรือการสื่อสารการปฏิสัมพันธ์กับคนที่มีลายศิลป์นะครับถ้าเป็นเด็กๆก็คือส่งเสริมให้เรียนรู้หลายด้านนะสร้างความมั่นใจให้เขา ให้กล้าแสดงออกหาแรงบันดาลใจหาบุคคลต้นแบบให้นะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ <laughs> โอเคนะครับก็ต้องรู้จักตัวเองก็เรียนรู้เขาเรียกว่าหาแรงบันดาลใจหาคนต้นแบบให้ได้แล้วก็จะทำอะไรได้สำเร็จนะครับ แล้วอะไรคือเป็นข้อพิสูจน์ว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีสูงคืออย่างนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตจากการดูลายมือมาเนี่ยคือผมก็สแกนนิ้วมือให้ด้วยนะครับ ร้อยทั้งร้อยนะครับจะมี สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือเป็นคนชอบในเชิงศิลปะเป็นคนที่มีความอ่อนโยน คำว่าจงรักภักดีก็คือถ้าสมมติว่าเขาทำงานอะไรก็แต่นะครับเขาจะ มีความทุ่มเทกับเรื่องนั้นมาก มี passion สูงมากกับเรื่องใดๆที่เขาทำนะครับรวมถึงมีความซื่อสัตย์ต่อ องค์กร ต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นคนรักจริงจริงใจนะครับถามหลายคนแล้วครับว่าเคยทำงานที่บริษัทที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ นานไหมเคยเปลี่ยนงานนะเขาบอกว่าเขาไม่คิดจะเปลี่ยนงานเลยเขาทำที่นี่มา10 ปี 20 ปี 30 ปีก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือเป็นคนซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อสถาบันต่อองค์กรใดๆที่ตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับอันนี้คือลักษณะพิเศษของกลุ่ม ลาย Arch หรือลายโค้งนะครับโอเคครับก็หวังว่าคงเป็นแนวทางคงเป็นประโยชน์สำหรับ ตัวท่านเองหรือบุตรหลานนะครับผมจะให้เอกสารนี้ประกอบไปนะครับลองอ่านดูนะครับว่า ใครที่มีลายแบบนี้อะไรคือตัวเขา แรงบันดาลใจของเขาคืออะไรอะไรที่จะทำให้เขาประสบผลสำเร็จหรือสิ่งใดที่เราจะกระตุ้นให้เขาเป็นคนประสบผลสำเร็จเดี๋ยวผมส่งเอกสารนี้ให้ด้วยนะครับในกลุ่มของเรานะครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ